ในเมื่อความเจริญเติบโตของชุมชนที่มันเป็นชุมชนขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยสิ่งแวดล้อมก็ย่อมได้รับผลกระทบโดยรวมนะครับเพราะว่าถ้าเมื่อประชากรเกิดขึ้นมากในเรื่องของการทิ้งขยะในเรื่องของการปล่อยน้ำเสียอะไรพวกนี้มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอผลกระทบ
ขยะพวกพลาสติกเนี่ยก็จะย่อยสลายยากใช้เวลาในการย่อยสลายยากดังนั้น ถ้าพวกเราไม่เก็บเนี่ยมันก็ใช้เวลาเยอะในการที่ย่อยสลาย ถ้าพวกเราเก็บแล้วก็นำมาจัดการให้ถูกวิธีมันก็จะสลายหายไปโดยการจัดทำที่ถูกต้องอะค่ะแบบมันไม่เป็นพิษกับธรรมชาติ
ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมที่เราให้กับการศึกษาอย่างมาก เนื่องจากว่าองค์กรสหประชาชาติเนี่ยได้เล็งเห็นว่าโลกเราเนี่ยเกิดภาวะวิกฤตภาวะโลกร้อนบ้าง เกิดภาวะโลกแปรปรวน แล้วก็ทุกคนนั้นก็จะมุ่งทำลายกับสิ่งแวดล้อม สิ่งหนึ่งที่เรากล่าวไปถึงปัญหาดังกล่าวนะทางสหประชาชาติก็เลยมุ่งให้การศึกษาทุกประเทศเนี่ยจากการศึกษาเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมลงไป
โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต เป็นโรงเรียนที่ก่อตั้งขึ้นท่ามกลางป่าชายเลน มีป่าชายเลนล้อมรอบแม้กระทั่งภายในตัวโรงเรียน ก็ยังมีแหล่งเรียนรู้ป่าชายเลนที่สามารถให้นักเรียนเข้าไปศึกษาได้ด้วยตนเอง โดยจะทำให้นักเรียนที่เข้ามาศึกษานั้นสามารถเห็นได้ถึงประโยชน์ของป่าชายเลน ความหลากหลายของพันธุ์ไม้ได้อย่างใกล้ชิดและมีประสิทธิภาพ เพราะการมองเห็นของจริงย่อมดีกว่าการดูในหนังสือ และในอนาคตโรงเรียนมีแผนที่จะพัฒนาจากแหล่งเรียนรู้เชิงอนุรักษ์ไปเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงท่องเที่ยว แต่กว่าจะถึงจุดนั้น พวกเราต้องมาช่วยกันดูแลรักษาสภาพแวดล้อมของป่าชายเลนกันก่อน จึงเป็นที่มาของกิจกรรมพายเรือเก็บขยะในชุมชนในครั้งนี้
ป่าชายเลนนะครับเป็นทรัพยากรชายฝั่งทะเลของประเทศไทยนะครับที่มีความสำคัญมากเพราะว่าเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำและเป็นแหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายนะครับยกตัวอย่างเช่นปูดำปูม้าปลาตีนหรือแม้กระทั่งสัตว์เลื้อยคลานอย่างตัวเงินตัวทองและนอกจากนี้ป่าชายเลนก็ยังเป็นพื้นที่กั้นน้ำชะลอน้ำยามเกิดภัยพิบัติสึนามิยกตัวอย่างเช่นภัยพิบัติสึนามิที่เกิดขึ้นในพ.ศ. 2547 นะครับจากการตรวจสอบพบว่าพื้นที่ที่มีป่าชายเลนเนี่ยมีความเสียหายน้อยกว่าพื้นที่ที่ไม่มีป่าชายเลนเป็นอย่างมากจึงกล่าวได้เลยว่าทรัพยากรชายฝั่งทางทะเลอย่างป่าชายเลนนั้นเป็นทรัพยากรที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ครับ และนอกจากนี้ป่าชายเลนก็ยังเป็นแหล่งผลิตออกซิเจนเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ก็ดีสัตว์ก็ดีซึ่งทางโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตของพวกเรานั้นก็ได้เล็งเห็นและให้ความสำคัญกับป่าชายเลนเป็นอย่างมากในการอนุรักษ์และส่งเสริมและนอกจากจะเป็นพื้นที่ในการผลิตออกซิเจนก็ยังมีในส่วนของประโยชน์ในชีวิตประจำวันพันธุ์พืชในป่าชายเลนนั้นยังสามารถนำมาใช้สอยต่อยอดในส่วนอื่นๆได้อีกยกตัวอย่างเช่นต้นโกงกางใบใหญ่เปลือกต้นสามารถนำมาต้มและดื่มช่วยในเรื่องของอาการคลื่นไส้และอาเจียนแก้ท้องร่วงและหากนำเปลือกต้นมาตำนั้นก็ยังสามารถนำมาพอกช่วยในการห้ามเลือดได้ และอีกต้นหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือต้นเหงือกปลาหมอดอกม่วงมีสรรพคุณทางการแพทย์มากมายครับไม่ว่าจะเป็นส่วนในการช่วยของอาการตัวร้อนบำรุงระบบประสาทเป็นยาอายุวัฒนะและรักษาวัณโรคและอีกมากมายครับซึ่งกล่าวได้เลยครับว่าป่าชายเลนเป็นทรัพยากรทางชายฝั่งทางทะเลที่มีคุณค่าควรค่าแก่การอนุรักษ์เป็นที่สุดครับ
เพราะว่าโรงเรียนเราจัดตั้งอยู่ในสถานที่ที่ล้อมรอบด้วยป่าโกงกางสามารถออกทะเลใหญ่ได้แบบไม่ใช่แบบ เฉพาะจำกัดขยะข้างนอกก็สามารถพัดเข้ามาได้ขยะข้างในก็สามารถพัดออกได้ ก็คือเริ่มพายตั้งแต่ตรงทางตรงนี้ก็คือลงไปจนถึงอ่าวใหญ่ก็คือฝั่งทะเลนอกของสะพานหินค่ะแล้วก็พายกลับมาแล้วก็ระหว่างทางก็ได้เก็บขยะได้ลงไปเดินริมหาดที่น้ำลดลงแล้วก็บริเวณนั้นก็ได้ลงไปเก็บขยะเหมือนกันจัดทำทุกๆปีค่ะ เหมือนปีที่แล้วก็ในช่วงเดือนเมษาใช่ไหมคะแล้วก็ผ่านมาทุกๆปีก็คือจะลงไปเก็บขยะทุกๆปีแบบจะได้เห็นว่าในแต่ละปีเนี่ยขยะเพิ่มขึ้นหรือลดลงประมาณไหน ทุกๆคนถ้าช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะโลกของเราก็คือเหมือนบ้านที่เราอยู่ใช่ไหมคะก็คือถ้าเรารักษาเราก็สามารถส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานหรือว่าคนต่อๆไปเนี่ยสามารถใช้ต่อได้แบบว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพตัวเองแล้วก็คนอื่นค่ะ มือเราสร้างโลกเย้